บ่มีวาสนาบ่ได้เล่นไอ้คนเล่นใส่หมอลำเด้ ถือว่าโอ้สูงสุดเลยครับมื้อนี้และก็มีความสุขที่สุดที่เกิดมาเห็นครูบาอาจารย์ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นมีตำแหน่งกันทุกคนที่มาเยี่ยมผมก็ดีใจหลายหลายครับ เอา
ผมบ่มีตำแหน่งหยังเด้อพ่อผมตำแหน่งหมอลำนี่
มีอยู่ ครับหมอลำกับระดับอาจารย์นั่นละว่าเป็นหมอลำธรรมดาครับ
ผมเป็นเด็กวัดเก่าตัวพ่อ
เอาถูกต้องแล้ว
แต่ก่อนเป็นเด็กวัด ไปถือบาตรให้หลวงปู่ไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าตื่นขึ้นเป็นกิจวัตร
นี่แหละครับบุญ
บัดนี้จนว่าฮอดซุมื้อนี่ก็ไปฮอดไสกะสร้าง ก็ยังบ่ลืมศีลห้าหลวงปู่เพิ่นให้ว่าให้มาว่า
โอ้
อยาก ประสบความสำเร็จ ให้ฟังให้ถือศีลห้า
ครับผม
แต่ว่าสมัยใหม่บางคนก็ว่าผู้ใดอยากประสบความสำเร็จให้ฟังความเมียพะนะว่าไม่ถือหมดทุนแล้ว <laughs> บัดนี้ก็เลยแต่งก่อนไว้ชื่อว่าก่อนศีลห้าไหมพอล่ำเดินขอนแก่นไหมเอาขอดที่ชาบเลยพอ
เอาเดินก้อนสิ
บ่เอาเกินซะเกินทำนองขอนแก่นซะเกินดูพอให้ล่ำใส่ม้วนๆแสบๆลองเบิ่งดู
ผมสิซอยให้จักแน่ยาวเติบนะ
ครับผม ซอยจักน้อยแล้วก็เกินโลดเนาะพอเนาะ
เอา
เอาพุทโธเป็นที่ตั้งเอาธรรมังเป็นที่เพิงสังโฆเป็นหาแก้วผ้ามันอยู่ มนุษย์ในภาคพื้น พากันเลือนคำสอนดังกว้างความถามหาเรื่องธรรมดาแล้ว บางคนรวย เรียนจบสูงบ่แพ้แล้วแต่สิ่งธรรมเกินขาดมีแต่โลภมากหายสิลงหม้อแผ่นแดง พุทธองค์เพิ่นก็ยังบอกแจ้ง แสดงเรื่องธรรมะต่อปัจจวัคคีย์ยังคงเฮืองตามตำเจ้า บาทคนเฮา พุทธองค์เพิ่นสอนไว้ได้ลืมไหลบ่ฮู้ เรื่อง ระบาดหาถึงเข้าตายคุณพลาเจ้าบ่เตียง มีเงินล้าน บ่ผ่านเมนโอ้ ย คนฟัง เอาเดินทำนองขอนแก่นล่องเมืองดูพอบัดนี้ม้วนๆแสบๆล่องเมืองดูบัดนี้เอาจานนิดตีกลองเด้อสามชา อันปานาติปาตาท่านสอนบอก อันปานาติปาตาท่านสอนบอก กับร้อนหลอกเข็นฆ่าว่าขาดศีล เห็นทุกวันมีข่าวร้ายเป็นอาจิน ไม่ถือศีลข้อนี้มีทั้งปวง ข้อสองอทินนาต้นฉบับ ห้ามลักทรัพย์คนอื่นใครเขาหวง จะได้มาหรือได้ไปใช่หลอกลวง ของเขาหวงห้ามเลืองจะผิดใจ กาเมสุมิจฉาอย่าประมาท ตกเป็นทาสจะร้อนรนทนไม่ไหว เมียของเขาผัวเขาห่วงดังดวงใจ ห้ามเขาไว้ผิดพลั้งไปจะอับอาย มุสาวาไขวาจาอย่าพูดปด มีกำหนดความจริงอิงความหมาย พูดเสียดสีพูดไม่ดีน่าอับอาย สิ่งเสียหายจะย้อนตามเรามา อันสุราเมรัยเมาไม่ขับ ขอบคุณครับที่งดเหล้าเข้าพรรษา งดบุหรี่ถือศีลมีเมตตา ศีลทั้งห้าพี่น้องจ๋าจงเข้าใจ จำเอาไว้ คนไทยอย่าแปร จำเอาไว้ คนไทยให้ฟังแน่ศีลห้ามีอยู่บ่แพ้ อยู่บ่แพ้ทั้งไรทิมบ่สะอ่อนพอเกิดเดือดร้อนยมมาทูตถามหา จังไปถามหาพระเพิ่นซอยเฮาบ่ทันจอย เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับนี่คือหมอลำสิงโตดาวเหนือนะครับศิษย์เอกหัวแก้วหัวแหวนของพญสังวานหน่อยดาวเหนือครับ มาแต่หนองหินบ่ได้พี่น้อง พี่น้องได้เบื้องหลังไปนำไปพร้อมเอ้า คลิปต่อไป
ขอบคุณครับ
เอาอย่างต่อ